นี่ออนเซ็นจริงๆด้วย
มึงจะไปไหนวัดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน น้ำพริกแมงดากินบนรถเด้อเพื่อนๆเด้อหนูนาจะไปซื้อของมาขายพรุ่งนี้เด้อจ้ะ หนูนาจะซื้อพวกนมพวก กับข้าวมาต้มกินแต่อยากทำก๋วยเตี๋ยวไปซื้อโครงไก่มาทำก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะซื้อไข่มะตูมมากินกับน้ำพริกแมงดา หนูนาเอามาจากบ้านซื้อมาจากบ้านโอ้โหอร่อยมากญาติหนูนาขายด้วยจ้ะ โอ้ยดูคอรอเพื่อนๆกินรอ กินกับ ไข่เซเว่น ไข่ยางมะตูม แดดดีดี เพิ่งกลับมาจากโคราชเดี๋ยวจะไป 2-3 วัน ป้าเสีย น้อง พี่พ่อ เดี๋ยวตัดไปเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอไข่ก่อน เพราะว่าผู้ชายต้องกินด้วยกินกัน2เข่า2หน่วย ถ้าเป็นแพ็คต้มมันจะแพ็คคู่ เป็นแพ็คคู่เนาะ แต่นี่มันออนเซนไข่ออนเซน หรือว่ายางมะตูมมาเลย ไม่ใช่นี่ว่ะ
มียางมะตูมไข่ออนเซ็นได้อีกอย่างนึง
ยางมะตูม อ๋อมะตูมก็มะตูมเลยออนเซนก็ออนเซน
ไข่ออนเซ็นมันจะไม่สุกเหมือนไข่ลวก
นี่เดี๋ยวนาเตาะก่อนเปาะเปาะ เฮ้ยมันปอกได้เลยเพื่อนๆ นี่ออนเซนจริงๆด้วย นี่ ปั๊ม ไปเซเว่นเลยเร็วๆปั๊มนี้เลย
ทำไม ขี้
พ่อเล่นกูแล้ว กินสั่งกาแฟรอได้ด้วยอเมริกาโน่ black coffee นี่เพื่อนๆออนเซน
มึงจะไปไหนวัดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ค่อยกลับมาเหอะไปเหอะ อร่อยมาก พอดีเลยหนูนาแวะปั๊ม กินคนละลูก เร็วๆเลย เพื่อนๆเดี๋ยวหนูนาตัดคลิปก่อนไม่ไหวปวดท้อง